สวัสดีครับมื้อนี้อาจไหลภาคสร้างศิลป์พาเขามาในป่าในดงครับ บ่ได้มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ มาหาผักไปซุป กับแม่ป้า เก็บผักติ้วครับนี่ ซุป ใส่ปลา แซ่บๆครับมีหลายต้นบ่ป่าแถวนี้
เข้าไปคุณ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นมาเก็บกันหลายคนแล้วเด้นี่ ยังมีหลายอยู่หูดเอาเลยติ มีบุญอิหยังอีก โอ้เอาข้าวเดียวเลยนี่ เนี่ยยอดอ่อนๆนี่ ได้หมดเลยนี่ มดแดงเป็นไข่ไปนี่ป้า มาเกษตรวิสัยครับมื้อนี้ ดงเห็ดผมเคยมาเก็บเห็ด ผักติ้วออกช่วงนี้ฝนก็ตกบ่หันว่าสิมาตะเว็นแล้วฝนตกบักแฮง ฝากไทบ้าน ทางบ้านบ่มีกิน ข้าวเดียว เป็นตาหาเห็ดดี หันเห็ดออก สวนผู้ใดนี่ป่า นี่
เนี่ย
สวนอินทผลัมผู้ใดนี่
ของไอ้ไข่หลน
โอ้แก ตำตะหั่งหมดมื้อนี้ หลายคัก สามหั่งแล้วผมพี่ โอ้หมดแดงหลายคักเป็นตะแง่กินไข่คัก คันสมคนแล้วบัดนี้ โอ้ยตายเออเออเออ เต็มเสียเต็มผาเลย ทั้งหมดคือหลายเลย โอ้ตาย หลายคักหลายเนี่ย ต้นนั้นก็แม่นบ่ โอ้ย่างไปบ่ได้เลยหมดหลายโพด ลุงก็ไปตึกเหียที่ไปตึกเหีย คลองน้ำขอดน้ำแห้ง โอ้หกโมงปลาตัวนี้พุ่น กินบ่อึด <laughs> ม่วงปลาเต็มต้นเลย สวน ปลา เป็นบ่แพงกับหากินได้หนาเห็ดก็เก็บเห็ด ย่างเก็บข้าวเดียวครับ ได้หลายแล้ว ต้นผักติ้วหมดเด้อครับนี่ ดอกเขาใบขาวๆนี่ เขียวๆออกอ่อนๆนี่ เก็บไปฝากพี่น้องนำ หากิน
จังห่อหมากเลย
ใบไม้ใบไหลนำมื้อนี้โอ้ห้อยคนหักตัวนี้ฟันตัวนี้ต้นนี้
ฟัน มันต้องหัวปีๆคุณ
โอ้เนี่ยสูงหลายเขาฟันลงเลย ต้นนี้
โอ้แกพอถึงอ่ะ
ต้นนี้ก็สูง หาต้นเตี้ยๆก็ได้บ่า เก็บเอาอีกต้นสองต้นก็ไปเก็บอยู่บ้านนั่นตัว มีน้ำเนี่ยครับต้นผักติ้ว มีน้ำบ่หลายดอก
เดี๋ยวเขาเขามาเก็บเอาหนีเลย
คนเก็บหลายครับ ก็หลายผักติ้วก็หลายคนก็เก็บหลาย ครับ มันออกปีละจักเที่ยป่าผักติ้วนี่ กินแต่หน้านี่ติ
เออ เดี๋ยวไปแก้ของซะ
ซุปใส่ปลาย่าง ผมเห็นต้นหนึ่งนี่น้อยๆ นี่นะครับยอดผักติ้วอ่อน แกงใส่ปลาก็ได้นะนี่เนาะ ต้มใส่ปลาสดน้ำนี่คักเลย เก็บไปครับ โดนได้กินเทียสิแซ่บอยู่ดอกครับ ของปลาเฮามื้อนี้ อยู่บ้านมีแต่ผักติ้วล่ะครับหลาย ปลาเห็ดไข่ ย่างเลาะหาไปจั่งซี้ล่ะครับ พอตัวไหนอ่อนๆก็เด็ดเอาเด็ดเอามันก็โป่งคนอื่นก็มาเด็ดนำก้นบัดนี้ ย่างคราวเดียวสิพอแล้วผักติ้วอันนึงมันเป็นผักติ้วหยังที่มันกินบ่ได้ไหมบ่า
พวกอยู่มอง
อืม
กินคือกันนั่นล่ะ
เขาก็มันคันติ นี่แม่นบ่นี่ผักติ้วอันนี้เนาะ ตัวนี้ว่าท่านมีคนเห็น
โอ้ยเขาบังเกิดบ่เห็น
<laughs> ยอดมันว่าท่านยอดมันเต็มเลยเนาะ ยอดแดงกิ้งครึ่งเลยต้นนี้ หูดเอาหูดเอาเลยครับ มันอ่อนหมด บุ้ยเปี่ย ข้างในเลย บ่คิดว่ามันสิหากินง่ายปานนี้บ้านเจ้าของ นี่นะครับยอดผักติ้วหูดเลยปืดเลย <laughs> มันอ่อนดีครับ ฝากพุ่นละถุงสองถุงกับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยมีเฮือนได้อยู่เพิ่นป่ะต้นมันมื้อนี้มันคนปลูกติดอยู่เด้เนาะป้า
อืมเป็น
โอ้คือเด้นี่ คนไปติดปลูกบ้าน ต้นนี้บ่ทันมีห้อยคนเจ็บเลยนี่หูดเอาหมดต้นเลยนี่
เสือเต่า
คักเลยนี่
ทางนี้จะมาเอา
อืมเต็มกำแล้วสิย่างไปหาดอกครับ เจ้า ต้นนี้
ทำ
กินได้หมดแล้วครับนี่มันใบอ่อนๆ ใกล้สิพอแล้วครับข้าวเดียวเต็มคูแล้วโอ้อ่อนซ้อนเด้ ของฝากชั้นดีเลยนี่หายาก ไปต้มมันสิออกสมๆเนี่ยเนาะป้าแม่นบ่
เออ จะไปค้นนะจะไปค้นเด้อเอาใส่หม้อ
โอ้ ใส่เลย
ตบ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 
โอ
ซุปอ่ะ
้ เอาไอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ซุปนี่ ต้ม
ตบลง
เอาน้ำต้มเดือดๆลงบ่ต้มน้ำเดือดๆใส่ปลาแดกบ่
เออ จะฝ้าวไปใส่
ใส่ผักอันนี้เลย
ต้มซะเกิน
ต้มจักน้ำเอาแต่น้ำทิ่มบ่เอาเลย
ก็เอาถิ่มจ้าหน้าขอกถิ่ม
อ๋อจักน้ำ
ต้มน้ำเดี๋ยวต้องต้มเพราะมันเปื่อย
ต้มมันเปื่อยแล้วก็ ก็พักไว้เลยแม่นบ่
กระป๋องออก
ปรุงออกแล้วก็ต้มปลาตำใส่กันเลยบ่บัดนี้ คือป่นนี่บ่
ปั้นออกซะเกิน
ปั่นน้ำมันออก
อืม
ปั่นน้ำมันออกแล้วก็จั่งตำแม่นบ่
สอกสักเนื้อขวางไปแดก
อืม คือป่นปลานี่เนาะ
สอกให้เนื้อขวางไปแดกแล้วก็ ต้มปลา
โอ้
ป่น
ต้มปลาป่นแล้วก็
ปฏินั่นก็ ปฏิซุปก็ บ้านน้ำออก
โอ้ เก็บข้าวเดียวพาปลามา
ไปอีกบ่
ได้หลายคักแล้ว
มันจะคู่กันบ่
ยังวะเก็บง่ายปานนี้ยัดลงไปถุงหมากอยู่ไสเอาออกเลยบ่ เอาผมสิถือให้ ไปใส่ขาดหมากบ่ได้ครับผู้เฒ่า โอ้ โอ้เต็มคือเก่า บ่ต้องไปเก็บดอกอยู่สวนอันอยู่เรือนเก็บแต่มื้อนี้ก็พอแล้วหลายปานนี้
มันสิแก่
บ่
นี่ได้จังหยัง
โอ้
มันจะบ่สู้กันกิน
มีหลายก็ฝากพี่น้องหลาย มีน้อยก็ฝากพี่น้องน้อย <laughs> ผักติ้วจากสวน อีกต้นหนึ่งก็พอเนาะ ผมว่า หกคักปลาครับ เห็ดนี่เกิดคักบักม่วงก็หลายครับช่วงนี้ คักขนาดป้าออกมาทางพี่ก็ได้ป้าทางออกพี่ นี่ออกมาทางพี่ย่างกลับบ้านเลย พอเลย เพี่ยทางพี่ก็มีอีกเลย ย่างไปใส่พอต้นผักติ้ว นี่แหละครับยอดผักติ้วใหม่ๆ เก็บข้าวเดียวพอแล้วครับบ้านนี้ เต็มคุแล้ว เข้าบ้านครับบ้านนี้ ไปไว้ถ้าซุป พยัก โอ้ได้หลายเต็มคุเลย เก็บซอยกันทั้งหมดคัน ขี่มอเตอร์ไซค์มา ให้เข้าบ้านกันครับบัดนี้ หาอยู่หากินในป่ามื้อนี้ครับพามาเบิ่งบรรยากาศ นี่ต้นสุดท้ายครับต้นในบ้านนี่บัดนี้ กระตานี่ครับใส่บัดนี้ ข้าวเดียว เก็บใส่โอ้หมดเอาเลย บ่เก็บมันแก่บัดนี้
อืม
ต้นว่ามันใหญ่กว่านี้อยู่ตะกี้ห่านลงติ
ก้อน
นี่นี่เอาผมมีกองให้ เอา นี่ ป้านี่ หาไง ฟันลงเลยบัดนี้ มันสูงหลายมันกินยากเนาะ เอา ป้า กรอบดีคัก อุ้ย ดกคัก ผมก็สิหูดคือกันละบัดนี้ฮะปึ๊บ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 บนข้าวเดียวหูด เต็มกำ ข้าวเดียวในกระตา ตัวนี้มีแต่ยอดล้วนๆเลย บ่มีอย่างอื่นปนเลย
ขายดอกเขาอกลูก
ดอกมันก็กินได้แม่นบ่ เฮ็ดอิหยังกินป้าแกงใส่ปลาคือกัน
แกงก็ได้ซุปก็ได้
บื้ย กินกินจนบ่ไหวแล้วครับทางนี้ หลาย หูดเอาเลยปื๊ด ว่ามันสิสูงคิดยากๆขึ้นอยู่เด้ว่าหั่น บ่ได้ขึ้นยากแล้วนี่หูดเอาหูดเอาเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเอาเลย แต่ละต้น ครับกับคลิปเก็บผักติ้วไปซุปไปแกงครับมื้อนี้ ได้พอแล้วครับสิเข้าบ้านกลับเดินทางแล้ว เก็บพอบัดนี้ ไปเลยครับฝากกดติดตาม อาจไลพางสร้างศิลป์นำเลยเด้อครับเด้อ หาอยู่หากินที่อีสาน นำเสนอ เรื่อยๆครับ เมนูอาหารอีสานเฮามื้อนี้ก็ พอแค่นี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ